ครับผมสวัสดีครับร้าน D Audio นะครับร้าน D Audio จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้ว ใกล้เคียงแยกนพวงศ์ครับวันนี้เรามาแนะนำสินค้าครับ ตัวนี้จะเป็นตู้ sub bass SRX 18ส่วนตู้บนนะครับด้านบนก็จะเป็นตู้มอนิเตอร์15นิ้วตู้ PS 15ครับ เราก็มีไว้บริการให้สำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการสินค้าด่วนๆนะครับ ครับผมอันนี้ฮะ อันนี้ก็เตรียมจะส่งลูกค้าครับส่วนตู้ตัวบนนะครับตัวนี้ก็คือ คุณลูกค้าหาอีกไม่ได้แล้ว ทั้งทั่วท้องตลาดนะครับ ตู้ขาดตลาดเลยครับเป็นของ DBK ครับของเรานี่รับงานก๊อปด้วยนะครับขอเพียงแต่คุณลูกค้านำตู้ต้นแบบ มาให้เราก๊อปเราก็ยินดีก๊อปให้นะครับผม ครับผม ส่วนดอกลำโพงเนี่ยฮะก็จะเป็นดอกที่ขายดีครับดอกทำ18 นิ้ว15 นิ้วของ Nanova กิฟ1250ดอกทำนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะลงอยู่กับตู้เนี่ยฮะตัวเนี้ยครับจะเป็นตัวที่ ยอดนิยมเลยครับ SRX 18 นะครับ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นชุด ที่สำหรับไว้ให้คุณลูกค้าได้ลองทดสอบทดลองฟังครับสำหรับลูกค้าด่วนๆนะครับก็จะมีตู้มอนิเตอร์เราก็ทำเตรียมประกอบไว้บ้างแล้วนะครับ ก็พื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับจำนวนอาจจะไม่ได้เยอะถึงกับความต้องการของคุณลูกค้าที่จำนวนมากๆนะฮะแต่ถ้าคุณลูกค้าต้องการ ด่วนๆ มาเลยครับ มารับกลับไปได้ในทันทีเลยครับช่วงนี้ก็เป็น โควิดรอบ2อะครับ การระบาดรอบ2งานก็ค่อนข้างน้อยอะครับ ก็ว่างครับช่วงนี้ว่าง นั่งตบยุงไปวันๆละครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ พี่ๆนักดนตรีพี่ๆที่รับงานเครื่องเสียงเครื่องไฟนะครับ เป็นกำลังใจให้ ทุกๆท่านเลยล่ะครับที่อาชีพ มีผลกระทบอะครับ อย่างร้าน D Audio ก็ได้รับผลกระทบ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ งานน้อยครับคุณลูกค้างานไม่มีก็ไม่มีกำลังซื้อครับ นี้ร้าน D Audio เข้าใจดีเลยครับ หัวอกเดียวกันละครับ วันนี้ก็เนี่ยแหละครับ ให้ชมสินค้าตัวขายดี ด้านในครับไม้อัดตาภูเขา20 มิลทั้งใบครับ ครับผมภายในนี่ปลูกไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับพอประกอบใส่อุปกรณ์ทุกอย่างแล้วก็จะเป็นเหมือนตามรูปนี้เลยนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อตู้เปล่าก็จะได้อุปกรณ์ครบตามนี้ครับพร้อมบัตรกีสายให้พร้อมใส่ดอกพร้อมให้คุณลูกค้า ใช้งานได้เลย บัตรกีสายให้บุภายในให้ไม่ได้คิดเงินแต่อย่างใดนะครับ เงียบเหงาครับ ก็ ว่างแล้วครับ ก็ มารีวิวสินค้าให้คุณลูกค้าได้ชม มัวไปนิดนึงครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกๆท่านแล้วครับ ไม่มีอะไรมากครับ ร้าน D Audio ขอบ่นเบาๆ บ่น อยู่กลาง วิกฤตโควิดนะครับ สำหรับคลิปนี้ ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามครับ แล้วก็ฝากสินค้า ไว้ในความพิจารณาของคุณลูกค้าด้วยนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานครับ ไม้อัดตาภูเขา ทุกใบทุกตู้ครับ ไงแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ